อาจารย์ที่นึกถึงเลยต้องอาจารย์นี้เลยนะครับ อาจารย์ที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา term paper นะครับหรือว่าโปรเจกต์ของอาจารย์เองนี่แหละนะครับ ก็คือท่านอาจารย์ประพันธ์ครับผศ.ประพันธ์หลวงสุขครับ อาจารย์เป็นคนน่ารักอ่อนโยน แล้วก็มีความรักให้กับนักศึกษาทุกๆคนครับ
จริงๆ อาจารย์กิมหรืออาจารย์สิงห์คำเนี่ยเป็น advisee ทำ term paper กับผมตอนอยู่ปี 4 ครับ ถ้าจะพูดถึงกิมก็คือจะเป็นเด็กเรียบร้อยเนาะมีความรับผิดชอบสูงนะครับในการทำงาน ซึ่งก็เหมาะครับที่เขาจะมาเป็นอาจารย์ จะคอยดูความสำเร็จเขาครับ ผมคิดว่าในอนาคตต่อไปเขาเป็นสอได้แน่นอนครับ คอยดูว่าจะเป็นสอเมื่อไหร่นะครับครับผม
ถ้าสมมติปิ๊งมาเลยตอนนี้เนี่ยก็คืออาจารย์ธาริกาค่ะ คือตั้งแต่สมัยที่เราเรียนอาจารย์ธาริกาก็จะดูแลเราดีมาก แล้วก็จนถึงปัจจุบันเราก็ยังคงรู้สึกว่าเราเป็นลูกศิษย์ของท่านอยู่ เมื่อไหร่ที่มีเรื่องทุกข์ใจ หรือมีเรื่องไม่สบายใจเนี่ยก็จะเข้าไปห้องอาจารย์ธาริกาแล้วอาจารย์ธาริกาก็จะให้แนวทางให้วิธีแก้ปัญหาที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบนึกถึงท่านค่ะ
ก็ภูมิใจนะที่เขายังนึกถึงว่าเราเป็นอาจารย์ของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์แอมเนี่ยเป็นเด็กที่โอ้โหตั้งใจเรียนแล้วก็โดดเด่นในรุ่นมากเนาะคือแบบเด็กเยอะแยะในรุ่นแต่อาจารย์แอมจะเป็นที่จำได้ของอาจารย์หลายๆท่านเพราะว่าความ active ของเขาความมนุษยสัมพันธ์ดีเยี่ยมเข้าหาอาจารย์พูดเก่งตั้งใจเรียนเนาะแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงมากนะเป็นเด็กที่บุคลิกดีตั้งแต่เป็นนักศึกษาเลยนะคะ
จริงๆต้องบอกว่าหลายท่านมากๆเลยนะคะที่ตอนที่พี่เรียนเนี่ยทุกท่านมีคุณูปการมากๆเลยแต่ว่าถ้า pop up ขึ้นมาเลยนะคะก็คืออาจารย์สมพรสังครัตน์หรือว่าอาจารย์แป้นเราจำได้ว่าตอนที่ขึ้นปี 2 ค่ะอาจารย์แป้นกลับมาจากอเมริกาค่ะแล้วก็มาสอนแขนง neuro เราก็รู้สึกว่าแบบอาจารย์เก่งมาก smart มากไม่ว่าจะเป็นทักษะของการถ่ายทอดความรู้เนาะเชิงทฤษฎีแล้วก็เชิงปฏิบัติแล้วก็เป็นคนที่เวลาที่สรุป key message อะไรอะเราแบบพยักหน้าตลอดชั่วโมงนะคะก็เลยประทับใจอาจารย์ค่ะ
อาจารย์เอ๋นี่เป็นนักศึกษาที่ประทับใจมากนะคะ ต้องนึกถึงเลยเพราะว่าเป็นนักศึกษาปริญญาเอกคนแรกของอาจารย์เลย อันแรกเลยถ้าพูดถึงอาจารย์เอ๋นี่ทุกคนต้องนึกเหมือนกันความเรียบร้อย ความมีสัมมาคารวะ ความฉลาด น่ารักสดใสนะคะ มองโลกในแง่ดีไม่เคยมีสิ่งใดที่ไม่ดีเลยในชีวิตอาจารย์เอ๋อันนี้ก็ทุกคนก็น่าจะคิดประมาณนี้ละค่ะก็ขอให้อาจารย์เอมีความสุขสดใสน่ารัก แล้วก็ให้อาจารย์เอทำงานให้เบานิดนึงจะได้แบ่งเวลาในเรื่องของการดูแลตัวเองรักษาสุขภาพนะคะ จะได้มีพลังสดใสแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ถ้าให้นึกถึงก็ตอนนี้ก็นึกถึงอาจารย์สมพงษ์ศรีบุรีครับเพราะว่าเจออาจารย์ตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาตรีครับก็ได้เรียนกับอาจารย์ก็ได้เห็นถึงความ ความทุ่มเทในการสอนของอาจารย์ แล้วก็ยิ่งพอปัจจุบันได้มาทำงานด้วยกันที่ภาควิชา อาจารย์ก็ยังทุ่มเทเหมือนเดิมครับ แล้วก็สอนงานผมด้วย แล้วก็ได้พบเจอกับอาจารย์ที่งานจิตอาสาต่างๆ อย่างเป็นประจำก็อาจารย์ก็มีทั้งโหมดวิชาการ แล้วก็โหมดที่เป็นจิตอาสา ก็อยากเป็นอย่างอาจารย์ครับ
ก็อาจารย์มีนก็จะจำได้เพราะว่าตอนที่สมัยเป็นนักศึกษาเขาก็เป็นเด็กกิจกรรมมีกรุ๊ปมีเพื่อนอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็มาเจออีกทีนึงอ้าวเขามาสมัครเป็นอาจารย์นะครับก็ได้มีโอกาสได้เป็นอาจารย์พี่เลี้ยงด้วยอาจารย์มีนก็เป็นอาจารย์ที่น่ารักนะครับแล้วก็ค่อนข้างแบบขยันชอบช่วยเหลือเวลาเรามีปัญหาอะไรธุระมีอะไรเงี้ยอาจารย์มีนก็ยินดีที่จะช่วยอยากจะให้เขาสืบต่อนะครับในเจตนารมณ์ของตัวเองนะครับเพราะว่าจริงอาจารย์มีนก็มาอยู่สอนในวิชาที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันถ้าตัวเองเกษียณไปก็คาดว่าอาจารย์มีนก็คงจะได้มาเป็นคนที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของเราต่อไปสอนนักศึกษาต่อไปในอนาคตแล้วก็วิชาชีพรังสีเทคนิคต่อไปครับ